ไอ้นี่ก่อนนะ
มี monster ตรงนั้น
เดี๋ยวแม่งดี
เราต้อง
ไม่ไม่
อ๋อ เราต้องหนีมันใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมีอีกแล้วนะคะ ช่องที่รวบรวมไลฟ์สไตล์ของแม่หมี ความงามและความฮาค่ะ <laughs> หัวเราะเลย <laughs> โอ้โห วันนี้นะคะ คอปเตอร์นะคะ มาท้าแม่หมีนะคะ
ได้ได้ยินเสียงป่ะได้ยินเสียง
เล่นเกม Dark Deception ซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่แม่หมี
ได้ยินเสียง
เคยเล่นใช่ไหมคุณ
ถ่ายถ่ายทำ
ใช่
แม่เป็นคนไม่เล่นเกมใช่ไหมครับ แล้วเกม Dark Deception คอปเตอร์เล่าให้ฟังหน่อยครับ ว่ามันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับผีคือ คือที่มันมีมี teleportation และ และและมีมี running speed
ว้าว แล้วคุณแม่จะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง กดลูกศรเหรอ
เดี๋ยวใจเย็นก่อน
ไปกด ที่ผู้หญิงคนนั้น
รอกัน
กดวงกลมอันนี้มองเห็นไหม
จ้ะแล้วไงต่อ
และมี map และมีคริสตัลที่ที่ต้องเก็บและมี
ดีขนาด
monster ตัวไหนที่มันตามแม่อยู่คุณแม่ต้องกด
อ๋อ
shift เลย
เราไปลองเล่นกันเลยค่ะ
สักครู่สักครู่สักครู่กำลังเข้าอยู่กำลังเข้าอยู่
ฮิสู้ๆ
Yes อย่างน่ากลัวหน่อย
เสียงน่ากลัวหน่อยๆเลยเหรอ
แป๊บนึงนะครับรอสักครู่
ๆใช่จกกระจายเป็นอย่างนี้เลย
โอ้ย
โอ้ย แค่ intro เกมก็เสียววาบแล้วนะคะ
Dark Deception.
เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย โอ้ Now my faith lies in darkness พอกันทีนะคะ ความศรัทธานะคะ เป็นสิ่งที่โกหกนะคะ ในความมืด โอ้ my god น่ากลัวเหลือเกินนะคะ
Oh, another one.
Hi
How nice to have some company again.
อ๋อ เขาคือเบียสนะ คะ เขาน่าจะเป็นคนที่
Come over here. Let's have a look at you.
คุม ชะตาชีวิตแม่หมีอยู่ตอนนี้นะคะ โอ้โห
You disappoint me, love. You really do.
ความกลัวใดๆนะ คะ
So many fears, so many desires.
ตื่นเต้นนะคะ เนี่ย
I thought you'd be bigger. Don't look so confused.
Don't look confused นะคะ
I know everything you've got hidden in that brain of yours.
โอ้ ฉันรู้ ฉันรู้ค่ะ
I know all the terrible things you've done.
แม่หมี รู้นะคะแม่หมีรู้แค่ ว่าถ้าเล่นไม่ได้ก็แค่ตายแค่นั้นเองนะ
So many good intentions laid to waste.
คะ
I could see the regret eating away at your soul. Ha! But now your time has come, and here you are,
ความกลัวคือสิ่ง ที่น่ากลัวมากนะคะ ในการที่เราจะเล่น
to grovel and beg.
เกมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกล้าค่ะ กล้าที่จะ เล่นค่ะ
You can't go back.
Only death awaits you there now. Fear not, love. You've got potential. I see it in you. And I can help change your fate. But if you want a new life, you're going to have to suffer quite a bit to get it.
เจ๊เขาบ่นอะไรของเขาวะนะ
The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portals. Find them and bring them to me, and you'll get your wish. Fail, and you'll find there are fates far worse than death
Far worse than death
awaiting
awaiting you here.
วิ่งทันใช่ไหม
เฮ้ย
Clock's ticking.
ใช่พี่อะ ไม่ใช่ พี่อะมามาเข้าห้องให้ทัน มาเลย มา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 
เออเรากำลังเข้าไปที่ไหน
มาตี นำตี
Monkey Business
What a charming little hotel.
ไป นอน
อื้อหือ
Bring back any memories?
Charming Hotel ตรงไหนวะ บรรยากาศหลอนมาก ยังไงอะลูก กดเบลยังไงอะ
อยู่อย่าเพิ่งออกนะไม่ต้องออกเดี๋ยวผมไปลากมาให้
หันไปมอง เดี๋ยวเตอแม่เดินก่อน
อ๋อ
อืมมีคอปเตอร์ควบคุมการผลิตด้วย
อ๋อ
มองเห็นไหมมีตัวอะไรอยู่ข้างใน
ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย อะไรวะน่ะ มันให้ไปไหนคอปเตอร์
ไม่รู้ว่าลูก
แม่ต้องไปไหนต่อ
ไปทางนี้
โอ้ยยังเหลือเธออยู่เนี่ยเดี๋ยวป้าไปลากให้
แม่ต้องวิ่งไปดู
คุณแม่บังคับเมาไม่เป็นน่ะ
ไม่บางเมาส์มันไม่ใช่กดซ้ายขวาป่ะ
ตกใจเลยใช่ไหมแม่
มีสองตัวเลยว่ะ
ตัวอะไรอ่ะ เตอร์เราต้องไปทางไหน คอปเตอร์
ไปมองเพื่อมันมันตกกระจายแล้ว
อ๋อ
เห็นไหม
จะกลัวอะไรล่ะ
แล้วลูกหลบ
ฉันต้องกลัวแกนี่
ลูกมาหลบอะไรข้างหลังอะ
แล้วคอปเตอร์อะไรต่อ ไปทางไหนต่อ
ไม่กลัว
ก็รอไง
รอลิฟต์เหรอ
ใช่
ไม่กลัวมาหลบข้างหลังอะไรคุณแม่ไอ้ยหลบอะไรข้างหลังป้าป้าไม่กลัวกลัวพี่หมดแค่นั้นเอง
เพราะเสียงดัง
โอ้
เพราะเสียงดัง
อย่ากลัวสิเราอะแหมไม่กลัว
ป้า
แล้ว
ไม่กลัว
ครับมันเสียงดัง
ไงครับ เข้าไปในลิฟต์
Going up?
โอเค
เสียงดังเสียงดังมาแม่
อะไรครับ
เสียงดัง
going up ไง
มันเสียงดัง jump scare
โดนละโดนละตายละ
Now listen closely.
น่ากลัว
See those floating bits of crystal?
มาข้างล่างก่อนก็ได้
เรากด ยังไงต่อลูก
ค่อย
Those are soul shards.
ค่อยไปเคลียร์ มาข้างล่างมาข้างล่าง มามาข้างล่างมาข้างล่าง อืม ยิงยิง
ขอนั่งก่อน ขอนั่งก่อน
เดี๋ยวสิวะ
ทำไมแมปมันดูบังอ่ะ เฮ้ย อะไรของเขาเนี่ย ไปทางไหนต่อ ผลักประตูเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ ไป
ผมไม่เคยเล่น
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
ไปทาง ทางนี้
ไปไปไปเฮ้ยฆ่าไอ้ไอ้นี่ก่อนนะ
มี monster ตรงนั้น
เดี๋ยวแม่งยิว
เราต้อง
ไม่ไม่
อ๋อ เราต้องหนีมาใช่ไหม
อ่ะผมกดละ
เอาทำไมมันมี monster ตรงนี้ด้วยอ่ะ
มาเลยมาเลย
That's what you get for monkeying around with murder
อ่ะไปไปไป
<laughs>
monkeys.
อ๋อ อะไรอ่ะคอปเตอร์
ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ย
คุณแม่ไม่เล่นแล้วได้ไหมอ่ะ
ได้เลย
ไม่เล่นแล้วนะ
อ่ะฆ่านี่เม
โอเค
กดยังไงอ่ะ
ตีให้
กดออกอ่ะ
ต้อง
อ๋อ มีหลายตัวเลยคอปเตอร์
You are dead.
ตีนี่ วี เอสซี
เราตายแล้ว เราตายแล้ว โอ้โห น่ากลัวมาก ๆ เลย โอ้ <laughs> Monkey Business นะคะ โอ้ทีนี้แม่หมีต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เพราะว่า
ไม่ดี
ทำใจไม่ได้นะคะ ในการที่จะเล่นเกม เกมความมืด เราจะเอาชนะความมืดได้อย่างไรกันนะคะ ขอตายก่อน ขอตายก่อนเลย ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของแม่หมีด้วยนะคะ
เออ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาคอปเตอร์มาบ๊ายบายเลย
บายบาย
เออมาเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ